คนไทยมาจะถามตรงนี้3อย่างหอยทอดปลาหมึกย่างไส้กรอกอีสาน ก็ชื่อยศนะครับก็อยู่ซิดนีย์ก็อยู่มาหลายปีอยู่มา area นี้ก็ประมาณ10 ปีเมื่อก่อนก็เปิดร้านหลายร้านกันแต่ก็เจ๊งไปเนาะก็เลยมาดีมาโควิดเราก็มาตรงนี้แหละเดินดูอะไรเห็นไม่น่าสนใจคนมันเยอะก็เลยเราเปิดดูตอนนี้คนไทยนี่รับรู้เยอะมากบางคนมาจากในเมืองบางทีก็เจ้าของร้านแหละพวกเก่าๆเราเห็นอยู่ไอ้คนนี้ระดับพวกปรมาจารย์นะซิดนีย์อะไรเงี้ยคนก็บอกว่าพี่ดูว่าอร่อยกว่าเมืองไทยอีกนะแล้วแต่คนชอบมันจะกรอบนอกนุ่มในเราจะเน้นให้น้ำมันมันน้อยดูเหมือนไข่เจียวดูเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราปรับรูปลักษณ์ให้มันดูเป็นกลมๆผสมแป้งก็แป้งเท้าแป้งมันแป้งข้าวเจ้าแค่นี้แหละว่ากันไปตามสัดส่วนที่เราชอบชอบกรอบชอบบางชอบหนาชอบนุ่มแล้วก็ผสมกันถึงจะสั่ง10เสิร์ฟเราก็ทำ10 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราจะเน้นที่ตรงนั้นมากกว่าเรื่องวัตถุดิบที่เราจะสดใหม่ทุกวันแป้งเปิ้ลนี่ก็คือที่เหลือคือไม่มีคำว่าพรุ่งนี้ไม่มีถ้าเป็น oyster omelette คือออส่วนอะไรเงี้ยคนจีนจะเข้าใจมากเลยพวกไต้หวันเขาเรียก oyster omelette ซึ่งพอเราเปิดได้ไม่นานมันก็มีร้านไต้หวันมาเปิด oyster omelette แต่ว่าเขาเป็นแบบสไตล์จีนเราเจอเซินเจิ้นละมาอีกแล้วที่ไหนก็เจออะไรเงี้ยเราก็ต่อสู้กับมันก็เราก็ทำไปเราปกตินี่แหละเมื่อก่อนเขาก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมแต่ไปมาเขามากินแล้วเห็นร้านเราขายได้เขามาก๊อปปี้เราเขาก็มาทำเป็นกลมๆเหมือนเราเราก็ช่างเขาอะไรอย่างเงี้ยคนจีนมากินเลยเนาะก็ลองดูอ่ะเขากลับมาหาเราอย่างเมื่อก่อนเราเปิดร้านปลาหมึกย่างมันก็มีเปิดปลาหมึกย่างอีกเราก็ช่างเขาเราก็ทำของเราอ่ะมันห้ามไม่ได้เนาะเขาอยากเราไม่ได้ไปเขาก็ต้องทำมาเนาะ